สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับต่างๆของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแหมหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำความคิดเห็นที่ 1 เมืองโบราณแห่งนี้สวยงามมากฉันอยากทราบว่าจากเวียดนามเดินทางได้อย่างไรอันนี้แอดมินไม่ทราบนะครับแอดมินขออภัยด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆถ้ารู้สามารถบอกได้นะครับว่าจากเวียดนามเนี่ยมากรุงเทพแล้วเนี่ยแล้วถ้าจะไปจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมันเดินทางง่ายหรือเปล่านะครับมันเดินทางได้ช่องทางไหนบ้างนะครับแล้วใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆชาวเวียดนามมาชอบมาส่องนะครับชอบมาส่องชอบมาดูนะครับในช่องเราชอบมาดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับชอบมาฟังคอมเมนต์เสร็จพอเห็นสถานที่ท่องเที่ยวบางทีเขาก็ไปชวนกันมาเที่ยวนะครับบอกเลยนะครับไอ้คอมเมนต์เนี่ยมันสนุกสนานเขาไม่ค่อยคิดมากหรอกครับเราก็อย่าไปคิดมากนะครับเพื่อนๆแอดมินแล้วก็คนไทยนะครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวเวียดนามทุกคนนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆครับยินดีต้อนรับครับความคิดเห็นที่ 2 ธรรมชาติในชนบทของไทยแลนด์อุดมสมบูรณ์กว่าเวียดนามก็ขอบคุณนะครับอันนี้แอดมินส่งรูปไปก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ว่าแม่จังหวัดกำแพงเพชรนี่แหมอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับเพื่อนๆถ้าอยู่กำแพงเพชรนะครับคอมเมนต์บอกได้ครับแหมว่ามีพื้นที่นะครับมีป่ามีอะไรยังไงแอดมินไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับเห็นลูกก็พงส่งไปโอ้น้ำตาจะไหลไอ้แอดมึงรู้อะไรบ้าง <laughs> โอ้ประยุทธ์ความคิดเห็นที่ 3 ฉันคิดว่าเพื่อนชาวไทยใช้ชีวิตได้อิสระกว่าชาวเวียดนามความคิดเห็นที่ 3 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 4 ธุรกิจในไทยแลนด์ส่วนใหญ่อยู่ในมือชาวจีนฉันคิดว่าเวียดนามมีอิสระมากกว่าไทยแลนด์ <laughs> โอ้ยอะไรเรื่องแค่นี้เองนะครับมันเป็นประเด็นได้ยังไงโอ้น้ำตาจะไหลโอ้โหประยุทธ์ความคิดเห็นที่ 5 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 3 เวียดนามเป็นอิสระและอิสระอย่างแท้จริง ชีวิตทางเศรษฐกิจเป็นของคนเวียดนาม <laughs> โอ้โหน้ำตาจะไหลโอ้โหสุดจริงครับเพื่อนเงียน ความคิดเห็นที่ 6 โพสต์แหล่งท่องเที่ยวในไทยแลนด์ของคุณสวยงามมากขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่ 7 สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวสักวันฉันจะไปเยือนไทยแลนด์แหมก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับความคิดเห็นที่ 8 จากโพสต์ของคุณตามความคิดของฉันไทยแลนด์รวยกว่าเวียดนามจริงๆความคิดเห็นที่ 9 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 8 เศรษฐกิจในไทยแลนด์ส่วนใหญ่อยู่ในมือนายทุนชาวจีนผิดกับเวียดนามที่พวกเราแบ่งปันกันอย่างเท่าเทียม โอ้ยแม่น้ำตาจะไหลนะครับแม่แสดงว่าเวียดนามเนี่ยคงไม่มีคนที่ยากจนนะครับและก็ไม่มีคนที่ร่ำรวยกว่าเพราะความเท่าเทียมเนี่ยมันต้องเท่ากันหมดเลยนะครับ <laughs> โอ้ประยุทธ์แหมฟังแล้วมันชื่นใจครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับไม่ได้ไปบูลลี่อะไรเขาหรอกนะครับ <laughs> แอดมินเป็นคนขำง่ายนะครับ <laughs> โอ้น้ำตาจะไหลความคิดเห็นที่10มาตอบกลับความคิดเห็นที่9ความแตกต่างระหว่างสังคมของเวียดนามและประเทศอื่นๆคือวิธีการแบ่งผลิตภัณฑ์ทางสังคมไม่มีใครถูกลืมไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง <laughs> โอ้ยแหมไอคอมเมนต์แบบนี้นะครับแอดมินคุ้นๆนะครับว่าเคยได้ยินที่ไหนโอ้ ประยุทธ์ความคิดเห็นที่11เมืองโบราณกว้างใหญ่มากสวยงามมากขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่12ถนนกว้างมีรถเต็มถนนเมืองชนบทในไทยแลนด์ทำได้ดีกว่าเวียดนามความคิดเห็นที่13ไทยแลนด์มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายร้านอาหารหลากหลายส่วนใหญ่มีชื่อเสียงความคิดเห็นที่14มาตอบกลับความคิดเห็นที่13เวียดนามเรามีร้านอาหารโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งในและต่างประเทศฉันรู้สึกโชคดีที่เกิดในเวียดนาม <laughs> โอ้ยไม่ใช่อะไรนะครับคือเขาโชคดีครับที่เขาเกิดในเวียดนามแต่แอดมินงงครับว่าไอ้คอมเมนต์แบบนี้มันเป็นประเด็นได้ยังไง <laughs> โอ้โหน้ำตาจะไหลครับประยุทธ์เพื่อนเหงียนนี่เก็บทุกเม็ดครับเพื่อนๆความคิดเห็นที่15มาตอบกลับความคิดเห็นที่14หากเปรียบเทียบไทยแลนด์กับเวียดนามไทยแลนด์นำหน้าเวียดนาม1ระดับความคิดเห็นที่16มาตอบกลับความคิดเห็นที่15เป็นเพราะพวกเขาไม่มีสงครามเวียดนามเพิ่งสงบเมื่อไม่นานมานี้ <laughs> โอ้ มาแล้วครับเพื่อนๆแม่ไอคอมเมนต์ที่แอดมินรอคอยนะครับแอดมินฟังและแอดมินชื่นใจครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้แม่นึกว่าวันนี้จะไม่มีสงครามซะแล้วนะครับประโยชน์ความคิดเห็นที่17ฉันรักไทยแลนด์และอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นขอบคุณที่แบ่งปันอ้าวเป็นเรื่องแล้วนะครับหนุ่มๆชาวไทยนะครับ <laughs> โอ้และน้องคนนี้นะครับแหมหน้าตาดีแล้วก็ดูแล้วอายุยังน้อยด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยแหมน้ำตาจะไหลครับถ้าโพสต์มันไม่เด้งออกไปก่อนนะครับมันไม่ถูกลบออกไปก่อนนะครับมันไม่ถูกปิดกั้นออกไปก่อนนะครับแอดมินก็แหมอาจจะมาแนะนำให้นะครับ <laughs> โอ้ยไม่ดีมั้งไอแอดแหม มึงจะเอาชาวเหงียนนะครับมาผสมกับคนไทย <laughs> โอ้ประโยชน์ความคิดเห็นที่18มาตอบกลับความคิดเห็นที่17ตามความคิดของฉันอยู่ในเวียดนามมีความสุขที่สุดในโลก โอ้ยปะโทเขาก็คอมเมนต์เฉยๆแหละครับบางทีเด็กๆวัยรุ่นเขาก็อยากค้นหาตัวเองนะครับ <laughs> เพื่อนเหงียนนี่เขายอมไม่ได้นะครับอะไรที่มีคอมเมนต์อะไรแปลกๆนะครับเข้าใจครับแอดมินเข้าใจนะครับ <laughs> น้ำตาจะไหลครับฟังกันเฮฮาสังสรรค์นะครับฟังด้วยความเมตตานะครับเราได้บุญใหญ่นะครับเพื่อนๆฟังเพื่อความสนุกฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆช่องเรายังถูกแขวนอยู่นะครับดูได้จากยอดผู้ชมนะครับ แอดมินไม่แปลกใจหรอกนะครับแต่ก็ยังทำคลิปออกมาเรื่อยๆก็รบกวนเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับใครที่กดกระดิ่งแล้วนะครับหลายคนนะครับมาโพสต์บอกแอดมินบอกว่ากดกระดิ่งแล้วนะครับแต่มันไม่ขึ้นนะครับเวลาแอดมินโพสต์นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเหมือนเดิมนะครับช่วยเหลือตัวเองนะครับ <laughs> โอ้โห ด้วยการนะครับมาดูมาสอดส่องดูเองนะครับเพราะแอดมินจะพยายามลงคลิปให้ทุกวันนะครับช่วยตัวเองแล้วอันนี้แอดมินช่วยไม่ได้แล้วนะครับไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกละสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอเพลงที่กูแต่งเนี่ยปะโถ ประโยชน์